สวัสดีครับ <coughs> ที่มันใส่ใจเรื่องชาวบ้านดิพี่น้อง <coughs> ผมอาจจะพูดไม่เก่งเท่าไหร่นะครับโอ้ย เหลือสามสิบห้าล้านหนึ่งที โอ้ย เหลือสามสิบห้าล้านพะนะ ทำตอน สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ในเครื่องนี้นะ อ่ะใครอยากถามเรื่องอะไรก่อนถามมา จะให้พูดเรื่องอะไรก่อนดีครับ หนึ่งมีอยู่สามเรื่อง หนึ่งเลิกกับหมอกรวิน จริงไหม สองผู้ใหญ่บ้านเป็นมือที่สามจริงไหม สี่ สี่ สามไปวะ สาม ยายแบมแบม ยายแบมแบมเป็นคนบอกให้กับ คนชื่อคุณฝน ทักมาหาผมจริงไหม เออเดี๋ยวเล่าให้ฟังเอาเรื่องอะไรก่อนดีเอาเรื่องอะไรก่อนดี เอาเรื่อง เรื่องกับหมอกรวิน เนาะ ผมกับหมอกรวินทะเลาะกันจริงทะเลาะกันแรงมาก ต่อหน้าอันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงต่อหน้าบอยศิริชัยและแอนอรดีเนาะประมาณตีสี่ ตีสี่ทุกอย่าง ตั้งแต่ช่วงหกโมงครึ่งทุกอย่างดำเนินกิจกรรมไปได้แบบทุกคน happy ending มาก ทุกคนแบบโน่นนี่นั่นอ่าเริ่ม อีบิวกับบ่ไหวอีบิวกับกับ อีบิวกับกับอ่าข่อยเลี้ยวข่อยบอยแอน กับหมอกรวิน ตีสี่พี่น้องฮอดตีสี่ บอกเรื่องคนอื่นบอกเรื่องโน่นนี่นั่นเรียบร้อย มาเข้าเรื่องของ เข้าเรื่องของตัวเองขอบคุณดาวครับขอบคุณดาวครับมาเข้าเรื่องของตัวเองวันนี้ นั่นก็บอกว่าเออนางมีความหวังดีกับผมแบบนั้นแบบนี้ผมก็ไม่ได้ว่าหรอก ก็ไม่ได้ว่าก็ก็รับฟังนางที่จริงเป็นคนรับฟังนางรับฟังนางผมก็มีส่วนที่ไม่ดีเหมือนกันเพราะว่า ผมกับอันนี้พูดถึงเรื่องหมอกรวินก่อน ด้วยความที่เราอยู่ร่วมกันมาโดน ด้วยความที่ผมกับหมอกรวินอยู่ด้วยกันมานานเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลา กล้องชัดเกินมานะโอ้ยบัก วิบักพนะเดี๋ยวเขาสิมาดาคุณบอยสิริชัยครับ หน้าสดครับ คุณบอยสิริชัยคุณนะอยู่ในเหตุการณ์นะคุณเป็นตัวตัวเปิดเลยนะคุณศูนย์ อ่ะ ต่อหน้าแอนอรดีน้องแอนน้องบอยต่อหน้าบอยกับแอน ด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันมานานพี่น้องด้วยความอยู่อยู่ด้วยกันมาโดนบางอย่างเราก็ไม่เคยที่มานั่งพูดกันเลยเขาไม่เคยมานั่งบอกกันเลย ผมกับหมอกวินไม่เคยมานั่งคุยกันเลยหลังๆมาเพราะว่า เรารู้สึกว่าเขาก็คงเหมือนผมอาจจะไม่ชอบสิ่งที่ในตัวเธอนะ แต่เขากับบอกให้กันฟังว่าเขาบ่มักเออเราไม่ชอบเพราะว่าอะไรเขาคิดเออเราเงียบเออเงียบไปมันก็เออขี้เกียจมานั่งทะเลาะกันหรือ หรือว่าถ้าบอกกันแล้วมันจะทะเลาะกัน อันนี้ในความรู้สึกผมนะ ซึ่งผมก็เป็นแบบนั้นแล้วผมคิดว่าเขาก็เป็นแบบนั้นแต่พอได้พูดแต่พอได้พูดมันก็เลยแบบ มันก็เลยแบบว่าบุ้มบั้มบึ้มบั้มร่ำปั๊มตึมต่อหน้าแอนและบอยอรดีด้วยซ้ำซึ่งอยู่บ้านคนอื่น ผมพอผมรู้สึกว่า เออมันเริ่มแบบโน่นนี่ขึ้นแล้วผมก็เลยหนีกลับก่อนตอนตีสี่กว่าๆผมก็เลยหนีกลับขับรถกลับอืม ขับรถกลับผมก็มานอนอยู่บ้านคือบ้านพวกผมมันมีสองหลังติดกันมันมีสองหลังติดกันคอยก็มานอนบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วกับโน่นนี่นะ แล้วก็ ช่วง ช่วงแบบ ต้องอ่านในข้อความอ่ะช่วงไปสายๆหรือบ่ายๆนางมีโทรศัพท์สามเครื่องนะ นางมีไล่สามอัน นางก็ไล่มาว่าฉันไม่เคยคิดจะบอกเลิกเธอนะที่เราคบกันมาสิบกว่าปีแต่ครั้งนี้ฉันขอยุติความสัมพันธ์เราจบกันจริงๆเหอะ เออเราจบกันจริงๆเหอะผมก็เพียงแต่ว่าฉันโอเคนะเออฉันโอเค อืม เพราะว่าอยู่ด้วย อยู่ด้วยกันมานานผมอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นสำหรับเขาและเขาอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นสำหรับผมก็ได้ เขาก็เลยว่า เออผม ฉันโอเคนะนั่นก็พิมพ์มาอีกหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่นั่นก็บอกว่า อ่า เรื่องลูกเรื่องโน่นนี่นั่นปุ๊บปั๊บที่ฉันพูดแบบนั้นฉันไม่อยากเจอหน้าเธอผมก็เลยพิมพ์กลับไปบอกว่า ไม่เจอกูแน่นอนค่ะใช่สิแล้วผมก็บอกไล่น่ะนั่งไปเลยเพราะว่าผมผมรู้แล้วว่าการต้องมานั่งโต้ตอบกันมันจะเป็นประสาท มันจะเป็นประสาทเพราะหมอกรวินเขารู้ว่าเขารู้ว่าผมนี่เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับกับลูกมากเนาะอันนี้ผมเล่าให้ฟังทีละอันนะทุกคนนะ เนาะ ก็ ก็ไม่มีอะไรอืมก็ไม่มีอะไร แล้วผมก็ไม่ได้นอนเลยก็รีบตื่นเช้าไปงานผู้การอ่ะเราไปงานผู้การโน่นนี่นั่นถามว่าเมาไหมเมาแห้งอ้วกตลอดเวลา อ้วกตลอดเวลาพี่น้องเมื่อวานเห็นงานไม่ได้เลย คือสาเหตุที่ทะเลาะกันอ่านั่งยกตัวอย่างมาว่า นางอ่ะมีความหวังดีกับผมนางไม่อยากให้ผมทำนั่นทำนี่หรือว่าแบบ เอ่อโน่นเนี่ยผมก็เลยไปแย่งว่าเวลาเธอทำฟิตเนสเธอทำโรงแรมฉันก็ไม่เคยว่าให้เธอฉันน่ะ support เธอตลอด เออเข้าไปดูช่วยด้วยซ้ำเออเห็นโรงแรมเธอก็ไม่ได้บอกเธอก็ไม่ได้ปรึกษาฉันเธออยากเห็นเธอก็เห็นแต่ทีฉันจะทำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะฉันจะทำโรงพยาบาลอย่างเงี้ย คือผมผมจะทำโรงพยาบาล อันนี้พูดจริงๆเหมือนที่เล่าให้ฟังแต่ตอนนี้กำลังจะมันอยู่ในขั้นตอนที่แบบตอนนี้หุ้นส่วนผมซื้อที่ไปแล้วสามร้อยยี่สิบล้าน สามร้อยยี่สิบล้านสิบสิบกว่าไร่สิบสิบไร่อยู่ตรงข้ามมอขอเลยเส้นมาริวันตรงฮบฮบฮอปอินฮอปอินที่กำลังสร้างใหม่ ซื้อไปแล้วสามร้อยกว่าล้าน เนาะโน่นนี่นั่นแกก็ลงทุนซื้อเองเลยอันนี้ต้องขอบคุณพี่หมอ หุ้นส่วนผมก็เป็นหมออีกอืม แกบอกว่าถ้าคุณโน้ตไม่ถ้าคุณโน้ตถ้าทำกับคุณโน้ตอ่ะแกถึงอยากจะทำพี่น้องคนมีเงินสดอ่ะ เป็นหาหกร้อยนะเขาเป็นข่อยนะข่อยยุ่ซื้อ แต่แกน่ะเห็น แกน่ะดูบัญชีให้ผมมาขอบคุณสำหรับดาวครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ พี่ปลานะครับเดี๋ยวฟังผมก่อน แกดูบัญชีมาให้ผมแล้วโรงพยาบาลที่ผมทำอยู่เนี่ย แกก็เป็นคนเอามาขายให้ผมฉะนั้นน่ะแกจะเห็น เห็นพัฒนาการทางธุรกิจของพวกผมอ่ะเพราะแกบริษัทแกมาดูบัญชีให้ผมเออแกเปิดบริษัทบัญชีด้วยอืมเป็นหมอด้วย ทำหลายอย่างเป็นเจ้าของโรงพยาบาลจิตเวชที่กรุงเทพด้วยอ่าแกก็เห็นผมมาแล้วแกก็เลยแกเลยชื่นชอบถ้าทัศนคติแบบเราการทำงานแบบเราแกก็เลยก็เลยได้มาหักกันได้มาหักกันแล้วว่าถ้าคุณโน้ตไม่ทำผม ผมก็ไม่ทำเออแล้วก็ว่าถ้าถ้าทำกับคุณโน้ตอะผมทำอืมแล้วก็โน่นนี่นั่นชัดแจงอืม อันนี้เนาะเหตุผลหนึ่ง คือหมอกรวินตอนนั้นอ่ะผมก็เข้าใจความหวังดีของนางนั่นแหละนางว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งทำเลยอย่านั่นอย่านี่เลยแต่ผมเป็นคนที่มันคือความฝันของผมในการทำโรงพยาบาล ที่ไม่ใช่โรงพยาบาลศัลยกรรมเนาะ ผมอยากทำโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วย เอกชนนี่แหละเหมือนโรงพยาบาลกรุงเทพเหมือนอะไรนี่คือความฝันของผม เนาะเขาก็ทะเลาะกันเริ่มบึ้มปั๊มบึ้มบั้มขึ้น ก็เลยจะเออ ทะเลาะกันอยู่บ้านคนอื่นมันเนี่ยอืมก็เลยขี่รถเฝ้าขี่รถหนีกลับหนีกลับก่อนนั่นแหละก็เลยขี่รถหนีกลับ บัดพ่อ มีคนส่งข้อความนั่งนั่งโพสขอบคุณดาวครับพี่วัดดี ส่งข้อความนั่งโพสหน่อยไม่ไม่เบิ่งว่ามันมันคืออย่างบอสหนึ่งสองสามสี่เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน Facebook นะ ผมไม่ได้เป็นเพื่อนกันในใน Facebook กับหมอกรวินฉะนั้นผมจะไม่รู้เลยผมจะบ่หูเลยพี่น้องว่าเราเห็นอีหยังโพสจังไงผมไม่รู้ อืมผมก็เออตามนั้นพอเราไล่มาบอกว่า ฉันโอเคนะกับ กับการแยกทางกันเออฉันโอเคนะแต่ฉันกับแบบ แบบเออสงวนเรื่องลูกก็เลยบอกว่าพื้นที่บ้านของเราสองหลังเนี่ยฉันสงวนไว้เป็นพื้นที่ของครอบครัวแล้วกันเราจะไม่เอาคนอื่นบุคคลที่สามเข้ามาบ้านเราอืมอันนี้คืออันนี้คือไล่คุยกันนะมาสี่หาบรรทัด เนาะ โอเค ซึ่ง ซึ่ง พอนางคุยกับผมเสร็จปุ๊บ พอนางคุยกับผมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวให้ดู นางโทรไปหา พอนางคุยกับผมเสร็จใช่ไหม พอนางคุยกับผมเสร็จปุ๊บ นางโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิบห้านาที สิบห้านาทีสามสิบเก้าวินาที เพราะอะไรรู้ไหมนางถึงโทรไปหาบิ๊ก เพราะนางก็รักบิ๊กเหมือนน้อง นางก็คิดว่าเอ้ยพวกพี่แบบหนึ่งสองสามสี่นางก็อยากเล่าให้น้องฟังเนาะ อยากเล่าให้น้องฟังว่ามันเกิดที่ยังขึ้นหนึ่งสองสามสี่โน่นนี่นั่นซึ่งเป็นคนแรกที่นางโทรไปหา คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อืม โอเคไหม มูเจ้าว่าต้องไปแบบ เป็นบ้าน้ำเพจว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นมือที่สองที่สามสู้เป็นบ้าที่กูถามเนี่ย เฮ้ยสูเคยคิดที่แบบว่าจะคบอ่ะสมมติมึงมีเพื่อนมึงไม่คบเป็นเพื่อนมึงจะไปมาผัวมูติกูถามเนี่ย มึงสิไปหลอกกินผัวมึงว่าโอ๊ยผัวมึงรอจังสันจังซี่มึงไปคบเขามึงจะไปหลอกเสื่องเขาติมึงเป็นบ้าติมึงเคยคบคันแบบ แล้วไม่ต้องไปเชื่ออีป้าที่อยู่ต่างประเทศอีป้าเหนิงป้าหนังอีอะไรน่ะ มันทำอาชีพอะไร มันได้อาชีพไม่หยัง มันทำอาชีพอะไร ไม่ต้องเข้าไปดูมันเราไม่ต้องไปสนใจคนแบบนี้เลยเพราะอะไรรู้ไหม ชีวิตมันมันก็บรอด มันหากินน้ำออนไลน์หาดาผู้นั้นหาดาผู้นี้ผู้นั้นผู้นี้โน่นนี่นั่น มันได้เงินจาก Facebook ไม่ต้องไปสนใจมันเลยจะไปสนใจมันทำไม อีเพจนั่นเพจนี่มันก็มาปั่น อันนี้ฟังจากปากข่อยเลยข่อยเบิ้งแล้ววันหมอกวินโทรหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิบห้านาทีสามสิบเก้าวิโทรไป เสียใจมากพูดเรื่องว่าเสียใจมากโน่นนี่นั่น ทำไมหมอกวินเลือกที่โทรหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพราะเขาคือน้อง เขาคือน้องฮัก เขาคือน้องฮักน้องรัก เข้าใจไป อืม เข้าใจไปแบบนี้ เราไม่ต้องไปไอ้นี่เลยแล้วเขาต้องไปแบบเอาจริงนะไม่อยากให้ไปแบบ เออจริงไม่ต้องมาส่งอะไรให้ผมแบบนี้นะเพจอีป้าเหนิงป้าหนางป้าดีอะไรเนี่ยไม่ต้องส่งมาให้ผม ผมแบบไม่เคยคิดจะไปบอกถึงเขาสักเทือ ไม่เคยคิดจะไปพูดเรื่องเขาเลยและไม่เคยแบบไปอะไรกับเขาเลยขนาดมันบอกซื้อยี่ห้อเราผมยังเอาผิดอยู่ มันสิมูจากอีหยังอีภาคนั่น เท่ากะโหลกกะล่าคือคนแบบนี้มัน มันอยู่ได้ด้วยความเกลียดชังมันหากินจากความเกลียดชังคนแบบนี้เชื่อไหมอีเนี่ย คนบาปไหม เคยรู้จักคนบาปไหมลักษณะของคนบาปแล้วคนไม่น่าคบเป็นยังไงไปดูอีอีนี่เลยเหมือนกันเดะเลยไปดูเลย เข้าใจไป เออ ค่อยกล้าเปิดแชทให้เบิ้งว่างันฉันกล้าเปิดแชทให้เบิ้งหมอกรวินเลือกที่จะโทรหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคุยกันกันหน่อยสิบห้าสิบหกนาที ทำไมเขาต้องโทรหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือน้องรักของพวกเรา ต่อให้พวกฉันจะเลิกกันแต่พวกฉันก็ความสำคัญกับลูก ให้ความสำคัญกับลูกมาก บ้านพวกฉันก็อยู่ติดกันแค่นี้กำแพงติดกันเนี่ย คนที่มันอยู่ด้วยกันมาสิบเจ็ดสิบแปดปี มันอาจจะอินในเรื่องมัน มันอยู่ด้วยกันทุกวันเขาอาจจะ เขาอาจจะอยากได้ความตื่นเต้นหรือผมอาจจะอยากได้ความเป็นส่วนตัวเอางี้ หมอกรวินน่ะเขาเป็นคนขี้ร้อนมากเขาเป็นคนขี้หนาวมาก ค่อยเป็นคนขี้ร้อนมาก เวลานอนค่อยต้องเปิดแอร์แบบช่ำๆแล้วหมอกรวินมา มันต้องมีคนไหนคนหนึ่งเสียสละในการเลือกอุณหภูมิแอร์เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สอง ชีวิตเขาได้ขาดหายไปเยอะมากเพื่อมาคบผม หมอกรวิน มีชีวิตที่ขาดหายไปหมอกรวินเป็นคนที่ชอบดูหนังมากโรงหนังนั่งอยู่มาไปเบื้องหนังนางชอบดูหนังมากแต่ผมไม่ชอบดูหนังเลยตั้งแต่นางมาคบผม ปีหนึ่งหน้า ถ้านางไปดูหนัง พี่ยาดองสวัสดีครับถ้านางไปดูหนัง นางได้ไปเบิ้งคนเดียวพี่น้อง บางครั้งนางอยากไปกับแฟนอยากไปอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ไป อันนี้คือผมข้อไม่ดีของผมก็มี เออ มันอยู่ด้วยด้วยความที่มันอยู่ด้วยกันมานานผมอาจจะดูแคลนความรู้สึกนางด้วยนางอาจจะ ดูแคลนความใส่ใจของผม เข้าใจบอ ด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันมานานเราอยู่ด้วยกันแบบตลอดเวลา เนาะ เวลานางโมโหนางก็จะขึ้นปับปับปับเป็นบ้าเป็นภาษาของนางไป สำหรับผมคือปกติ สำหรับผมนะคือปกติ อันนี้ผมพูดจริงๆแต่ความหวังดีความห่วงใยความทุกอย่างมันก็มีให้กันอยู่แล้วแหละ มันอยู่ด้วยกันมานาน อ่ะคนดูตั้ง เจ็ดจุดหก เค เล่าให้ฟังข้อดีของหมอกรวิน ตั้งแต่รู้จักกันมาคบกันมาคือเรื่องเงิน นี่คือเป็นข้อที่สำคัญที่สุดของชีวิตคู่ หมอกรวินทำงานมาได้ แต่ก่อนไม่ถือเงินเอาเงินให้ผมจัดการบริหารเธออยากทำอะไรอยากใช้อะไรเธอใช้ ไม่เคยห้ามไม่เคยว่าไม่เคยตำหนิเธอชอบรถเธออยากเปลี่ยนรถเธออยากซื้อรถในเมื่อวันนี้เรามีกำลัง ฉันเป็นคนหมอกรวินบอกว่าฉันเป็นคนชอบซื้อที่ถ้าที่ผืนไหนฉันอยากได้เธอต้องซื้อให้ฉัน นี่คือข้อดีและทุกวันนี้นางก็เป็นอย่างนั้น ทุกวันนี้นางก็เป็นอย่างนั้น ผมคิดว่า คือกว่าที่พวกจะมาถึงวันนี้ คลินิกแรกที่มุกดาหาร พวกเรานอนกอดกันร้องไห้สองเดือนกว่าไม่มีลูกค้าเพราะว่า เราเข้าไปกู้หนี้ยืมสินมามีดอกเบี้ยเดือนหนึ่งเดือนต้องใช้ เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะแยะมากมายเราไม่ใช่ว่าหมอรวยแล้วผมมาเกาะหมอไม่ใช่ เราเริ่มต้นจากแบบ เอาโฉนดให้ยายท่องกรน่ะ ไปยืมไปยืมเฟอร์นิเจอร์แต่ก่อนสมัยสิบกว่าปีที่แล้ว ดอกร้อยละจักบาทร้อยละห้าร้อยจักบาทยืมมาได้เจ็ดแปดแสน เอาโฉนดที่มันเป็นที่พิพาทนั่นแหละ ที่เป็นที่ที่ต้องมาฟ้องเขาไม่เลยไปจำ แล้วก็กดบัตรเครดิตเงินสด เราคบกันมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว เราหามาด้วยกัน เขาว่าแมนว่าเอ้ยรวยแล้วฉันไปไม่ใช่ค่ะ พวกเรา support กันและกันค่ะ บิ๊กคือน้องรักของพวกเราหมอกรวินเลือกที่จะโทรหาบิ๊กเกือบสิบหกนาทีเพราะบิ๊กคือน้องรัก อันนี้เข้าใจเนาะผมเป็นคนที่ ผมเป็นคนที่ เอาอย่างนี้ทุกคนมองว่าบอสโนตผู้ติดตามหลายบอสโนตเป็นอินฟูโนตผมไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเลยผมขอบคุณที่แบบติดตามและสนใจผมผมขอบคุณจริงๆแต่ผมอะทุกวันนี้ รู้ไหมว่าเวลามีคนแบบว่าบอสโนตหนูติดตามบอสโนตอยู่หนูขอถ่ายรูปหน่อยรู้ไหมว่าผมดีใจมากแล้วผมรู้สึกผมได้รับเกียรติมาก ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นใครวะแบบเออทำไมแบบพี่ๆแบบเออ เอ็นดูเราเมตตาเรา ผมเป็นแบบนี้จริงๆ อันนี้เรื่องหมอกรวินกับผมทุกคนเคลียร์แล้วเนาะกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกคนเคลียร์แล้วเนาะอ่าต่อไปเรื่องยายแบมแบมกับกับคนชื่อฝนทักหาผมเมื่อวาน คนชื่อฝนทักหาผมเมื่อวานผมก็งงว่าผมก็ถามเลยว่าพี่เป็นใครครับผมไม่รู้จักครับอันนี้ผมไม่รู้จักจริงๆค่อยไม่รู้จักค่อยก็เลย โทรกลับไปถามพี่แบมแบมว่ายายคนนี้เขาทักมาหาฉันเขาคือใครเออ พี่แบมก็บอกฟังว่าเขาคือหนึ่งสองสามสี่เขาอ่ะ อ่าทักหาคนชื่ออิ๋วชื่ออะไรนี่แหละทักหามาขอเบอร์ผมกับยายแบมยายแบมอะยายแบมบอกว่าโอ้ยยายแบมให้ไม่ได้อืมยายแบมให้เบอร์ผมไม่ได้ ทำไมมันหลุดอ่ะ มันหลุดพี่น้องมันหลุด เอ่อถ้าอยาก ถ้าอยาก อ่าติดต่อบอสโนตทักไปที่เฟซแกเลยนั่งกับแคปมา อันนี้ อันนี้คือเรื่องของพี่แบมแบมเนาะ กับกับคนชื่อพี่ฝนเนาะ ผมไม่ได้เรียกพี่ผมพี่ฝนว่า อีโน่เนี่ยไม่ใช่ผมไม่รู้จักเขาผมให้เกียรติเขาอันนี้คือผมต่อให้เขาจะอะไรไงก็ช่างผมไม่รู้จักเขาเขาไม่เคยด่าผมหรือเขาไม่อะไรก็ช่างผมก็จะให้เกียรติเขาผมจะเรียกเขาว่าพี่ อันนี้ผมผมเป็นคนแบบนี้ ใช่ครับ ผมหมอกรวินและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ รักกันเหมือนเหมือนพี่เหมือนน้องรักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง เราไม่ได้รักกันแบบต้องไปเซิ่งกัน ต้องไปโน่นนี่นั่นกัน เราทุกคนเคยแบบมีญาติไหมมีญาติแล้วแบบ เฮ้ยทำไมฉันเมตตาทำไมฉันเอ็นดูหลานคนนี้จังเลยฉันทำไมฉันรักพี่คนนี้จังเลยเออพี่ฉันนะฉันรักพี่ฉันฉันจะโปรเทคน้องฉัน จังสี่แหมพวกเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหม ผมเป็นอย่างนั้น ผมเป็นอย่างนั้นนะทุกคน อ่ะธุรกิจของผมกรวินคลินิก กรวินคลินิกสามสิบห้าสาขารณพีคลินิกรณพีคลินิกอันนี้ก็ของผมกับของหมอกรวินและโรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม อันเนี้ยในในในสายของศัลยกรรมมีอยู่สามอย่างที่มานํกันแล้วรู้ไหม หุ้นบริษัท สามบริษัทเนี่ยรณพีคลินิกกรวินคลินิกกับโรงพยาบาล ผมถือหุ้นเยอะเยอะกว่าหมอกรวินนะ ผมถือหุ้นเยอะกว่าหมอกรวินนะรู้รู้ไหมว่าเขาเขาให้เกียรติผมขนาดไหนหมอกรวินเนี่ย เขาให้เกียรติผมมากเลยนะ ฉะนั้นใครที่ปั่นอะไรปล่อยมันไปทุกคนปล่อยเขาไปเนาะผมอยากมาพูดแค่นี้พูดสั้นๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น และทุกวันนี้มันเป็นยังไงโอเคไหมครับ